แก้อาการกดจุดสัญญาณเราเปิดเดือนละครั้งนะ นักเรียนมาเรียนได้นะครับแต่ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบข้างหลังอะช่วงประมาณ C3 C5 โอเคปะคือเวลาผมป่วยอะผมจะแบบ มันจะเจ็บมากจนเราเดินไม่ได้ 50,000 60,000 โดนอยู่แล้ว แต่ว่าผมบอกเลยนะให้ใครเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแต่แบบต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ด้วยนะ ผมไปหาแพทย์แผนไทย คือในศาสตร์แพทย์แผนไทยมันจะมีการกดจุดสัญญาณ คือมันไปนวดแหละครับ แต่มันไม่ใช่การนวดเขาเรียกไม่ใช่การนวดตามเส้นมาตรฐานที่เราไปแก้อาการแล้วนวดแก้อาการที่แบบเป็นการนวดแบบครึ่งแบบชั่วโมง2ชั่วโมงไม่ใช่ อันนั้นอันตรายไม่เหมาะกับโรคแบบเขาเรียกหมอนรองกระดูกทับเส้นไม่เหมาะ แต่ถ้าคุณไปหาแพทย์แผนไทยเขาจะมีเทคนิคในการกดจุดสัญญาณ คือเขาจะกดจุดที่ท้องนะครับ แล้วมันจะทะลุแบบเหมือนเอาเหล็กแหลมๆมาเสียบทะลุท้องไปโผล่หลังอ่ะ โอ้โหแล้วมันฟินอ่ะ คือกายภาพผมก็ไม่ฟินเท่านี้นะ ปรากฏทุกครั้งหลายๆครั้งถ้าแบบผมเริ่มเจ็บแบบเฮ้ยรู้แล้วว่าเอ้ยมีโอกาสที่เราจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะคือขยับตัวไม่ได้ครับ ก็จะไปหาคุณหมอนะเป็นแพทย์แผนไทยที่เขาจะใช้แบบการกดจุดสัญญาณแก้อาการนวดแผนไทยเรานี่แหละครับ ที่ผมบอกอ่ะแก้อาการให้ผม ซึ่ง ประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ สบายแล้วนะ คืออาการนี่คือแบบไม่ต้องไปหาหมอแล้วแบบก็ต่อชีวิตเราโดยไม่ต้องไปเสีย 50,000 อ่ะ ค่านวดรู้ไหมชั่วโมงเท่าไหร่นักเรียน ชั่วโมงละ 1,500 ถ้าในกรุงเทพเราบางที 3,000 นะต่อชั่วโมงนะ ใครบอกทำอาชีพนี้แล้วรายได้น้อย ไม่จริง คุณทำผิดทางไงแต่คนที่แบบ เขาทำถูกทาง <laughs> ก็เห็นแบบส่งลูกหลานจบปริญญาตรีจบวิศวะจบพยาบาลกันเยอะแยะ ให้คุณมาเรียนเถอะแล้วเดี๋ยวเราจะมีคือถ้าโรงเรียนเราอ่ะเหมือนแบบเติบโตมากกว่านี้ผมบอกเลยนะ มันจะมีโปรเจกต์เด็ดๆมาอีกเยอะมากอ๋อแล้วก็แก้อาการกดจุดสัญญาณเราเปิดเดือนละครั้งนะ นักเรียนมาเรียนได้นะครับ คือผมไม่เคยให้นักเรียนนวดมาก่อนแล้วอันนั้นผมให้พี่มีลาภที่ทุกคนเห็นใน ad คือแกเรียนแก้อาการแล้วผมก็เลยลองของให้เด็กนักเรียนนวดเลยเพิ่งแบบเรียนจบใหม่ๆเลยนะ ก็ให้แกแก้อาการให้ผมเลยปรากฏโอเคเลยอ่ะ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยครับ คือสบายมากแล้วก็ใช้ชีวิตมาได้เรื่อยๆเนี่ยนวดจากแกมาตั้ง 3-4 เดือนแล้ว ก็โล่งมาตลอดตรงน่องใหญ่ผมอะน่องข้างบนปกติผมไม่เคยให้ใครจับอยู่แล้ว อย่างสมมติไปนวดในร้านสปาดังๆแพงๆอะ ก็พอหมอนวดปุ๊บผมจะดึงขาแล้วก็เอ้ยผ่านผ่านครับอย่านวดอย่านวด ปรากฏพี่มิลาบนวดผมคือผมไม่ได้นวดตรงนี้มาประมาณแบบตั้งรอบ10 ปีนะผมไม่เคยให้ใครนวดเลยมันเจ็บไงปรากฏพี่มิลาบนวดผมอะจับแล้วผมฟินตอนแรกผมก็ตุกนิดนึงเพราะกลัว แต่แกก็นวดตรงน่องใหญ่ผมอะแล้วผมรู้สึกเฮ้ยทำไมไม่เจ็บวะงงตอนแรกกลัวเพราะกลัวเจ็บไงหลายๆคนไปสปาไปนวดแล้วเจ็บถูกไหมแต่บอกเลยนะถ้าคุณนวดถูกแบบผมก็ถามครูพี่แหววนี่แหละเออทำไมพี่มีลาบแกนวดผมแล้วผมไม่เจ็บ ครูพี่แหววงงเอ้าก็เด็กนักเรียนเราก็ทำได้ทุกคนนะคะ ผมก็ถามทำไมอ่ะก็ถ้าเกิดเขานวดถูกเส้นถูกกล้ามเนื้อ ยังไงก็ไม่เจ็บฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับมาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ